เกลือเป็นต่อจำใจโบกมือลาปิดฉากรายการเกลือวันเดอร์หลังทำมา 2 ปี เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับกิตติเชี่ยววงกุล หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของเกลือเป็นต่อจากบทบาทของวอกจากละครซิทคอมเรื่องเป็นต่อร่วมกับ ชาคริตแย้มนามเจี๊ยบเชิญยิ้มและอู๊ดเป็นต่อนั่นเอง และต้องบอกเลยว่าเกลือเป็นต่อนั้นไม่เพียงแค่เก่งเรื่องการแสดงเท่านั้น เพราะเจ้าตัวยังเป็นนักเขียนบทและผู้กำกับละครจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเฮงเฮงเฮง บ้านนี้มีรัก ยินเด่น บางรักซอยเก้า ผู้กองเจ้าเสน่ห์รวมถึงซิทคอมเรื่องเป็นต่อที่เจ้าตัวแสดงอีกด้วย ล่าสุดทางด้านเกลือเป็นต่อประกาศปิดฉากรายการเกลือวันเดอร์หลังทำมานาน 2 ปี โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ดังนี้การได้ทำรายการทอล์กโชว์เป็นหนึ่งในความฝันของผม แต่การได้มีชื่อตัวเองเป็นชื่อรายการด้วยนี้มันเกินฝันของผมเสียอีกเต็มที่ทุกครั้งที่ทำรายการนี้ อยากทำให้ทุกคนมีความสุขที่ได้ชมรายการของเรา แต่แน่นอนงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา รายการเกลือวันเดอร์วันเสาร์ที่ผ่านมาจะเป็นการออกอากาศเป็นตอนสุดท้าย ขอบคุณพี่บอยที่ให้โอกาสได้ทำงานชิ้นนี้ ขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอด ขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกัน ผมจะไม่ลืมช่วงเวลาที่เราสบตาและพูดคุย มันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากจริงๆครับ แล้วท้ายที่สุดขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่สนับสนุนเราตลอดมา ขอบคุณจริงๆครับแฮชแท็กเกลือวันเดอร์ซึ่งงานนี้หลังที่ทางด้านเกลือเป็นต่อได้ออกมาประกาศข่าวเศร้าก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นเสียดายพร้อมถามถึงสาเหตุการปิดฉากเกลือวันเดอร์ในครั้งนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียว